สวัสดีครับผมนายรัตนพลสำราญ วันนี้จะมาสาธิตการลง Windows สิบ กันนะครับ ไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปการลง Windows สิบ กันนะครับ เราต้องมีแฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์ ขนาดเกินกว่าแปดกิกขึ้นไปนะครับทำการลง Windows สิบ ไฟล์บูตของมันนะครับผม อันนี้เราเตรียมไฟล์บูตเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการลง Windows กันเลยครับ ไปดูกันครับ
ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่โน้ตบุ๊กอันที่ต้องลง Windows นะครับ ลง Windows สิบ นะครับผม เราก็จะสังเกตว่า Windows เรา Windows เจ็ด ของเรามีไฟล์อะไรไหม อย่างเช่น ได ดี เราไม่มีไฟล์ เรามีแค่ได ซี ที่เป็นตัวบูตนะครับผม แล้วก็แผ่น ซี ดี เราก็จะมีโปรแกรมนะครับ แต่เราเอาไว้เหมือนกันนะครับผม มาเราอยู่ที่หน้าจอของ Windows เจ็ด แล้วนะครับผม เราจะทำการ ปิดเครื่องนะครับ ก่อนปิดเครื่องนะครับ เราต้องหาแฟลชไดรฟ์บูตนะครับ แฟลชไดรฟ์บูตผมจะนำเสนอไปข้างต้นแล้วนะครับผม เราทำการ ปิดเครื่องไปเลยครับ shutdown ไปเลย หลังจากทำการปิดเครื่องนะครับ เราทำการเสียบแฟลชไดรฟ์แล้วครับ แล้วก็เปิดเครื่องกด เอฟ สอง ครับ โน้ตบุ๊กบางรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันครับ บางอันก็กด Delete บางอันก็กด เอฟ สอง นะครับผม กด เอฟ สอง ไปรัวๆครับ เมื่อขึ้นหน้าต่าง BIOS แล้วครับ เราไปที่หน้าบูตครับ เราดูว่ามันขึ้นบูตของแฟลชไดรฟ์ไหม อย่างเช่นตัวนี้มันขึ้นว่าบูตแฟลชไดรฟ์แล้วนะครับผม ทำการกด เอฟ สิบ Enter ครับ รอสักครู่ครับ และแล้วมันก็ขึ้นไฟล์บูตของ Windows สิบ แล้วนะครับผม ทำการรอสักครู่ครับ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้แล้วนะครับผม ทำการกดถัดไปครับ ติดตั้งเดี๋ยวนี้ครับ มันจะขึ้นเปิดใช้งาน Windows นะครับ เราทำการ ฉันไม่มี เลขคีย์ครับ กด ไปครับ ทำการเลือก Windows ที่เราจะลงครับ ผมจะขอลง Windows สิบ Pro นะครับผม แล้วก็กดถัดไปเลยครับ เมื่อถึงหน้าต่างนี้นะครับ ทำการฉันยอมรับเงื่อนไขและก็อนุญาตและให้สิทธิ์นะครับผม กดถัดไปครับ มาถึงหน้าต่างนี้นะครับ กดกำหนดเอง แล้วก็ติดตั้งเฉพาะ Windows เท่านั้นนะครับผม ทำการลบ partition หนึ่ง และ สอง นะครับผม ทำการสร้างครับ เราทำการแบ่งจำนวนของฮาร์ดดิสก์ที่เราที่ต้องแบ่งเป็น partition นะครับ เราจะทำการเปลี่ยนภาษานะครับ มันเป็นภาษาไทย เรากดภาษาไทยมันไม่ขึ้นนะครับ เราทำการกด Shift Alternate ครับเราจะทำการเปลี่ยนภาษานะครับ แล้วก็กดไปที่ หนึ่ง เก้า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 หมื่นนะครับ แล้วก็กดตกลง กดนำไปใช้ครับปึ๊บทำการตกกดตกลงนะครับปึ๊บมา อ่ะ เมื่อได้มาแล้วแล้วครับ เราทำการกดสร้างอันนี้ไว้นะครับ กดไว้ เพื่อเป็นไดดีนะครับผม คอมเราก็จะมีสองไดนะครับ เราทำการกด partition ที่สามนะครับ กดถัดไปครับ รอสักครู่ในการลงนะครับ อ่ะนะครับ เมื่อเรามาถึงหน้าต่างตัวนี้นะครับ ทำการเลือกเป็น ทำการเลือกไทยนะครับ ภูมิภาคไทยนะครับ รอสักครู่นะครับ ให้เป็นไทยข้างบนเลยนะครับผม ทำการเพิ่มรูปแบบนะครับ เราจะพิมพ์ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เราก็เลื่อนลงมาหา ภาษาอังกฤษนะครับ สหรัฐอเมริกานะครับ เรากดถัดไปเลยครับ กดเพิ่มรูปแบบครับ รอสักครู่ครับ เมื่อถึงหน้าต่างนี้แล้วครับ เราก็จะเลือกว่าฉันไม่มีอินเทอร์เน็ต ทำการ ดำเนินด้วย ตั้งค่าแบบจำกัดนะครับ ตั้งชื่อ ทำการตั้งชื่อนะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนภาษา Shift Estimate นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น คอม ขีดสี่ ทำการกด Enter ครับ ตั้งรหัสผ่านไหม ถ้าเราไม่ตั้งนะครับ เราทำการกด Enter เลยครับ รอสักครู่ครับ จะมาถึงหน้าต่างนี้นะครับ เราทำการกดยอมรับเลยครับ เราทำการรอสักครู่นะครับ รอให้เครื่องมันดีเทคนะครับ เมื่อทำการ มันหลังจากทำการ detect เรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการตั้งค่าส่วนเบื้องต้นนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ เราทำการไปที่ปรับแต่ง ตั้งการตั้งค่าส่วนบุคคลนะครับผม เราไปที่รูปแบบนะครับผม ตั้งค่าไอคอนบนเดสก์ท็อปนะครับ ทำการเลือกทั้งหมดเลยเพราะว่าทำให้เราสะดวกในการกดใช้งานนะครับ นี่นะครับ มา อันต่อไป นะครับ
บ้านฉันทรงแปลกๆนะโอ
<laughs> ไม่รู้สิ แล้วต่อไปนะครับ เราจะทำการลองเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เพิ่ม จะเป็นตัวนี้นะครับ เราทำการเชื่อมต่อไปเลย อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่อินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ อ่ะ เมื่อเราทำการตั้งค่าหน้าเดสก์ท็อปเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่าการสลับภาษาสำหรับการป้อนค่านะครับ เราสามารถไปกดที่กำหนดเลยครับ หรือมันไม่ขึ้นมานะครับ เราทำการกดคลิกขวาตรงตรงนี้เลย ขออนุญาตเสียงออกทางไหน โอเคครับ เราทำการกดคลิกขวานะครับ หรือเราจะคลิกขวาตรงนี้เลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็ไปที่ตั้งค่าแถบนะครับ เราทำการไปที่หน้าแรก ไปที่ภาษาครับ เลือกภาษาครับ และทำการกดที่แป้นพิมพ์ครับ ทำการเลือก ทำการคีย์ลัดป้อนภาษานะครับ และเราทำการกดเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็มากดตรงที่ตรงนี้นะครับ และทำการกดตกลงไป และแล้วเราก็สามารถกดตรงหนอนเปลี่ยนภาษาได้แล้วนะครับผม ครับ หลังจากที่เราได้ไฟล์ของ Windows นะครับ Windows สิบ Pro นะครับ จะเป็นไฟล์ อ่า ซี เอ็ม ดี นะครับผม แล้วก็ทำการคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ใช้งานในฐานะผู้ดูแลนะครับ กดรันครับ ทำการกดใช่ครับ รอสักครู่ครับรอหน้าต่าง ซี เอ็ม ดี ให้หายไปนะครับผม ถ้าเรามีตังเราสามารถซื้อคีย์ Windows แท้ได้นะครับ อันนี้จะเป็น Windows สิบ Pro ที่เอาไว้ใช้งาน จะเป็นแบบเครือข่ายนะครับผม รอหน้าต่างของ ซี เอ็ม ดี หายไปครับ อ่ะ หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม Windows เราก็จะเป็น Windows แบบองค์กรนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นแบบขององค์กรนะครับ เราไปที่ การเปิดใช้งานนะครับ นี่เลย Windows ถูกเปิดใช้งานโดยใช้บริการเปิดใช้งานขององค์กรของคุณนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้การสาธิตในการลง Windows สิบ และการ crack Windows นะครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ